รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรี ตดอีกทีถึงบริษัท บริษัทปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ ขอเสนอนิยายเรื่องสั้น <laughs> เป็นไกด์นะไกด์นำทัวร์แต่ไม่มีลูกไกด์
เหนื่อยไหมพี่จิ๋ม
จิ๋มไม่เหนื่อยหรอก
โหยว่าแต่เรื่องที่ผมถามไปเมื่อไหร่พี่จิ๋มจะให้คำตอบเสือสักที
เสือก็พี่เคยบอกเสือแล้วไงว่าเสือยังเด็กเกินไปอ่ะ
โธ่พี่จิ๋ม อายุเป็นแค่เพียงตัวเลขนะพี่จิ๋มพี่จิ๋มก็รู้ว่าเสือรัก
หยุดเลยเสือไม่เอาแล้วพี่ไม่อยากได้ยินนะอืม เอ้ย จดหมายอะไรอ่ะเสือ
ใครใครไม่รู้ส่งโทรเลขมาให้พี่จิ๋ม
ยุคนี้ส่งโทรเลขมา จากยายแจ่มบ้านทัดเทพ จิ๋มหลานรัก ยายคิดถึงหลานมากแต่ไปหาไม่ได้ เพราะต้องดูแลปกป้องคุณชายจากแม่เลี้ยงใจร้ายแต่ยายต้องไปแล้วแหละ ไปเกาหลี ไปศัลยกรรม ยายเลยอยากฝากให้จิ๋ม ช่วยมาดูแลคุณชายแทนยายทีนะ ไม่เคยรักใครเท่าจิ๋ม ยายยังเป็นพี่ปอนเหรอ ยายอะดูดิเป็นญาติเขาก็ไม่ใช่ทำไมต้องไปดูแลห่วงใยเขามากขนาดนี้ด้วยอะ เสือ พี่ว่าพี่ต้องไปกรุงเทพแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิ แล้วเรื่องระหว่างเราล่ะครับพี่
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
ทีนี้แหละไอ้แขกมันก็ได้ตายไปละ สมบัติก็จะเป็นของฉัน ไอ้ชายก็จะได้ตายไปทั้งหมดก็จะเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียว <laughs> ลงมาสิ
มา
อะ นี่เข้ามาได้ไงนี่เธอเป็นใครเนี่ย
ขอแนะนำตัวเลย ดิฉัน ชื่อ จิ๋ม เป็นหลานของยายแจ่มไงเอ้ย ทำอะไรอะ
ไม่เลยเธอทำอะไรล่ะใครเขาจะไปทำอะไรนี่นี่ไม่ได้วางแผนเลยนะไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเอาฮุบสมบัติไม่ได้คิดอะไรเลยไม่ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ไม่ไม่ทำอะไรเลย
ก็เชื่อนะเอาจริงเราเชื่อเลยอะ แต่อยากถามว่านี่ใครวะ คุยตั้งนานนี่ใคร
ฉันเป็นแม่เลี้ยงของไอ้ คุณชายฉันเป็นแม่เลี้ยงของคุณชาย
กำลังจะมาหาคุณชายอยู่พอดีเลยเพคะคือว่าคุณยายคุณยายแจ่มเนี่ย ไปทำศัลยกรรม <laughs> ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีเลยให้จิ๋มมาดูแลคุณชายแทนนี่แหละค่ะ งั้นก็คุณชายอยู่ไหนเนี่ยพาจิ๋มไปหาคุณชายหน่อยสิคะ
ข้างในมั้งเดินไปสิ
อ่ะพาไปหน่อยดิมา ไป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 เร็ว
แล้วนี่อะไรอ่ะ
นี่ไงไม่รู้จักเหรอสองแง่สองงาม
อ้าวไปเล่นทำไมอ่ะกำลังฟังอยู่เพลินๆเลย
นั่นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนเล่นเหรอ ฮะ
นี่ จิ๋มหลานยายแจ่มจะมาดูแลชาตอนที่ยายแจ่มเขาไม่อยู่ใช่ไหมจ๊ะ ก็ดูแลกันเองละกันเนาะฝากหน่อยละกัน นี่นะ อีหมาผจญ
นี่เธอกล้าดียังไงเนี่ยมาดูแลฉันเนี่ย
โอ้โหไม่ได้กล้าดีนะแล้วก็ไม่ได้อยากจะดูแลด้วย ยายฉันนี่แหละ ให้ฉันมาดูแลนายเข้าใจปะ
ปากดีนักนี่ เริ่มงานได้ละ เอาล่ะ เริ่มจากการจัดโต๊ะอาหาร อย่างแรก เธอต้องจัดโต๊ะอาหารให้ถูกใจฉัน เพราะถ้าไม่ถูกใจฉันอะนะ ฉันก็จะไม่กินเด็ดขาด ไม่ใช่อันนั้น ต้องเป็นของมรดกตกทอดเท่านั้นของคุณทวดอยู่ตรงนู้น
นี่ไงของคุณทวดเขา
อย่าทำตกนะ ไม่งั้นเธอโดนแน่
ก็ได้
นางจิ๋มนี่มันก็แสบพอตัวเนาะ เห็นทีนะต้องหาวิธีมันแยบยลในการฆ่าคุณชายกว่านี้ละ คราวที่แล้วนางจิ๋มมันช่วยไว้ได้คราวนี้แหละ <laughs> ไม่รอด
เอ่อจิ๋มยังไม่มาอีกเหรอครับเนี่ย
แหม มากันเหนื่อยๆแม่ทำน้ำส้มมาให้
ก็ดีครับขอบคุณครับ
หวานเลย กินเยอะๆกินให้หมดแก้วเลยนะเนี่ยของดีเลย
อ้าว จิ๋ม นี่เธอ ไม่ได้แคบหมูมาเหรอเนี่ย
มีเป็นห่วงกันบ้างไหม ไม่มีเลย เหนื่อยมากอะเนี่ย
เธอเหนื่อยๆก็กินน้ำส้มก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยเออขับใจ โอ้ย
เออ แม่ครับ คือเดี๋ยวนี้ปัญหารถชนบ่อยมาก มีแบบ ชนกันทุกวันเลยเนี่ย
พอเหอะ
อยู่แถวนู้นนะครับ
เอาจริง <laughs> ไปหาหมอเองดีกว่า ไม่มีใครสนใจ ไป ไปล้างท้องเองก็ได้ เฮ้ย
ไม่ได้เรื่องแผนอะไรก็ไม่สำเร็จทำอะไรมันก็ไม่ได้ ฉันต้องมีตัวช่วยละ ฮัลโหล หญิงนุ้ยเหรอลูก แม่มีเรื่องจะคุยด้วยจ้ะ
ก็กี่เรื่องกี่เรื่องก็ชอบเช็ดชอบถูนี่ออกมาคือชอบทำความสะอาดเลยแต่แบบไม่เคยรักษาความสะอาดตัวเอง
พูดอยู่นั่นแหละตรงนู้นตรงนู้นเช็ดยัง ปัดยัง นี่อีกนี่เนี่ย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  ต้องให้สั่งอยู่เรื่อย
ก็สะอาดแล้วนี่
นู่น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 
โอ้ยนี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ไม่เห็นจะมี
เห็นปะเนี่ยเห็นปะเนี่ย
หมดยัง
เธอทำให้ฉันรักเธอก่อนไม่อาจถอน หัวใจมัน คอยแอบแอบมองแบบซึ้งซึ้ง เธอทำให้ฉันหลง ใจอ่อนนอนกอดหมอนทุกคืน จะทนได้นานสักเท่าไหร่หากคิดถึง อยากจะกินกลืนเธอทั้งตัวไม่อยากเหลือไว้ให้ใคร